ดีดีเยเดชองฉุนสื่อบ่นรูปเกมฝรั่งเศสในยูโร 2024 น่าเบื่อลั่นถ้าเบื่อมากก็ไปดูเกมอื่น กระทิงดุสเปนภายใต้การคุมทีมหลุยเดล่าบนเตเทเนอร์ชาวกระทิงนำทัพดวลกับตราไก่ฝรั่งเศส ที่มีดีดีเยเดชองกุนซือชาวน้ำหอมนำทีมเกมนี้ฟาดแข่งกันที่อาลีอันอารีนา เมืองมิวนิกในวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 เริ่ม ระหว่างสัมภาษณ์ก่อนเกมดีดีเยเดชงกุนซือฝรั่งเศสฉุนนักข่าวจี้ถามเรื่องฟอร์มการเล่นของฝรั่งเศสที่รูปเกมน่าเบื่อ ไม่สามารถแสดงผลงานได้น่าประทับใจในทัวร์นาเมนต์นี้ไล่นักข่าวถ้าเบื่อก็ไปดูเกมอื่นแทนได้เลย เดชองตอบนักข่าวชาวสวีเดนว่า คุณเป็นคนสวีเดนเหรอ ไม่หรอกคุณเป็นนักข่าวชาวฝรั่งเศสที่ปลอมตัวมาต่างหาก ถ้าคุณเริ่มเบื่อแล้ว ก็ดูเกมอื่นไป คุณไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ นี่คือการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนจนถึงตอนนี้บางทีมันอาจจะไม่เหมือนกับในอดีต แต่เรามีความสามารถที่จะทำให้ฝรั่งเศสหลายคนพอใจกับผลงานของเราหากสวีเดนเริ่มเบื่อหน่ายฉันขอโทษแต่มันไม่ได้รบกวนฉันมากนะ